โอ้ฮะสุดใจ กับปัญหา ขึ้นมาพอล่วงแต่ว่าเจ้าขึ้นมาตุระไร มาทางนี้ลูกสุดใจวันนามาพอล่วงนางอยู่ทางนี้ ค่ะ ก็ตามมือนี้ยินดีนั่งไรตาม และตามมือนี้ยินดีนั่งไต่ตามอยากรู้ความที่ขึ้นมา นี่ตุลาไร ไม่ลองบอกลองเล่าไงพอพอข้าใจมีเรื่องอะไรที่สุดใจเจ้าขึ้นมา อ่าทุกใจปันเรือลูก ปกติวิสัย ไม่เคยขึ้นมาพอตั้งแต่หัวเช้าวันนี้ วันนี้มีเรื่องอะไรสำคัญนะลูกที่มารึดเมื่อกับป่าอยู่ใต้คุ้นมัน เตะขึ้นมาพอลูกพร้อมกับวันนั้นเลยนะไอ้แก้วไอ้ทองกัน
คืออย่างนี้ค่ะหลวงพ่อ สุดใจมีเรื่องสำคัญที่จะมาบอกหลวงพ่อค่ะ
มีเรื่องสำคัญอะไรลูก แกรีบร้อนกันมา ลุกลี้ลุกลนกันนะ มีเรื่องอะไรสำคัญล่ะลูก
คืออย่างนี้ค่ะหลวงพ่อ คือตั้งแต่พี่วนามาอยู่ที่วัดค่ะ
เออกูรู้แล้วว่าน้ามาอยู่ที่วัด เพราะมันมาควักตัวมันเข้ามากราบกูแล้วก็มันมาขอเรียนหนังสือ
ค่ะ
ทีนี้มึงงั้นข่าวกับศิษย์รุ่นพี่ลูกนะทุกใจนะ
ค่ะหลวงพ่อ
เลยมันมีเรื่องอะไรสำคัญล่ะลูก
คืออย่างนี้ค่ะ ตั้งแต่พี่วนามาอยู่ที่ วัดของพระฤาษี
กูรู้และ
คือ สุดใจกับพี่วนาก็ รู้จักกันค่ะ
เอิ่มรู้จักแล้วคนวัดเดียวใช่ก็ไม่รู้จักหรอก วัดกูก็เตะไม่ยำขี้หลายนี่ มึงอะปักบอกว่ามึงกับวัดนารู้จักกันมึงกับไอ้แก้วไอ้ทองกับมึงรู้จักดีกันแหละ
ค่ะ ทีนี้เรื่องราวมันอย่างนี้ค่ะหลวงพ่อ
ปั้นเพื่อลูก
คือตั้งแต่พี่วนามาอยู่ที่ วัดค่ะ ทีนี้สุดใจกับพี่วนาก็ อาจารย์
ไร ปันมันปั่นเพื่อ ตั้งแต่วันนามาอยู่ที่วัดนี่มันปั่นเพื่อทุกใจฮะ
คืออย่างนี้ค่ะ คือพี่วนามาอยู่ที่วัด สุดใจนี่ก็อยู่ที่วัดค่ะ
เออกูรู้
ทีนี้สุดใจกับพี่วนาก็ อาจารย์
โอ้ ใครเรา
อายเขานี่พี่วรรณะ
อ้าว ไหนบอกว่าเธอกล้าบอกล่ะ
ไม่รู้เป็นไงอะ เมื่อมาอยู่ต่อหน้าพระฤาษี ใจไม่กล้าเนี่ย พี่วรรณะบอกเองได้ไหม
พี่บอกเลยว่าพี่ไม่กล้า พี่ไม่กล้าจริงๆอ่ะ
ทำไมไม่กล้าล่ะ พี่เป็นผู้ชายนะคะ
แต่พี่ไม่กล้าพี่บอกเธอแล้ว เธอบอกว่าเธอจะพูดเองคุยเองทั้งหมดอ่ะ เธอบอกสิ
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะหลวงพ่อ
ปั้นเพื่อลูกสุดใจ
คือตั้งแต่พี่วรรณะมาอยู่ที่วัด ก็เป็นระยะเวลาปีกว่าแล้ว
เออปีว่าอะไรกูรู้
ทีนี้สุดใจกับพี่วรรณะก็ คือ พี่วรรณะกับสุดใจก็ อาจารย์
อ้าวใครเรา
พี่วรรณา ใจเป็นผู้หญิงนี่ใจไม่กล้าค่ะ พี่วรรณาบอกเถอะค่ะ ถ้าท่านพระฤาษีท่านโกรธ สุดใจจะรับเอาความผิดแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ไม่ให้พี่วรรณาลงถูกลงโทษหรอกค่ะ
เอาเอาอย่างนั้นก็ เธอถอยมานั่งทางนี้ก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์อืมหวัดดีโลกวนะ คืออย่างนี้ครับท่านอาจารย์ เออมันปั่นปรือในมึงเหล่าแจงตะเล่งไอ้มึงแล่งชัดเจนดิลูกไอ้สุดใจเข้ามาถึงอุยอุยไม่โซ่แล่งอุยไออุยไอไม่โซ่แล่งกูตำปรือได้รู้อ่ะ ทีนี้มึงก็เป็นเจ้าคนไหนคนมึงแล่งให้ชัดเจนดิลูกวนะว่ามันปั่นปรือกันคือ คืออย่างนี้ครับท่านอาจารย์ ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่วัดของท่านอาจารย์เขาปีกว่าแล้วนะครับเออกูโร ทีนี้ผม ก็ได้รู้จักกับน้องสุดใจเออที่น้องน้องสุดใจก็ได้รู้จักผม ทีนี้ ผมกับน้องสุดใจก็ อาจารย์ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมอยู่ที่วัดนี้ก็ได้รู้จักกับน้องสุดใจสนิทสนมกัน ทีนี้น้องสุดใจกับผมนะครับอาจารย์ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้ำปั่นพรื้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะ คือ น้องสุดใจก็ได้รู้จักกับผมเราสองคนได้รู้จักมักคุ้นสนิทสนมกันดีทีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้องสุดใจรู้จักผมผมรู้จักน้องสุดใจแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ไรโลก แกโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งมัน คืออย่างนี้ครับอาจารย์ คือน้องสุดใจกับผมรู้จักกันแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาเหลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหลา แล้วมันปั่นปลื้อกันไหนไหนมึงเหลามาตีไอ้กูได้โรตี มันเตียวอำมึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกูได้โร เอาเลยผมตัดสินใจบอกท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์โกรธผมก็ไม่ว่า ท่านอาจารย์จะฆ่าผมผมก็ไม่ไม่ว่าหรอกครับท่านอาจารย์ คือตั้งแต่ผมมาอยู่ที่วัดของท่านอาจารย์นะครับท่านอาจารย์เออก็ทีนี้ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอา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  สุดใจก็รู้จักผมผมก็รู้จักสุดใจแล้วน้องสุดใจกับผมก็เข้ามาอาจารย์ น้องสุดใจไม่กล้าบอกทีนี้ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมพอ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  พี่ก็ไม่กล้าบอกเนี่ย ทองเข้าไปบอกให้หน่อยได้ไหม เอาเสียงดวงเราคนเยอะๆทำเพื่อเด็กมันผ่านเพื่อกันแล้วก็ตามใจแล้วต้องแรง <coughs> สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ เออสวัสดีไอ้ทอง คืออาจารย์ครับ ใช่หรอ เตบอนูข้าวมาถึงไอ้ทุดใจมันก็อูอีอูไออูอีอูไอ ที่นี่ไอ้วันนาข้ามากัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันพันพลือกันลูกทองไอ้ทอง ครับอาจารย์ครับ ในฐานะที่ผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผมอาวุโสในบัตร ที่นี่อาจารย์กับน้องสุดใจกับน้องวัดนากา ได้รู้จักกัน เมื่อได้รู้จักแล้วก็สนิทสนมกัน เมื่อสนิทสนมกันแล้วก็พึงพาอาศัยกัน ท่านอาจารย์ครับจริงไม่จริงครับ มันจริงแหละ ที่นี่เมื่อสองคนนี้รู้จักกันแล้วสองคนนี้ก็ได้พูดคุย ทางห้าปราศัยกันอยู่ทุกวัน ทุกๆวันอาจารย์ว่าจริงไม่จริง มันจริงและนายทองเออที่นี่อาจารย์กับน้องสุดใจกับน้องวัดนาก็ได้รู้จักกันเมื่อรู้จักกันแล้วก็จริงไม่จริงอะครับ ไอ้นู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ก็จริงไม่จริงแกเข้ามา ไม่มึงแรงไงมันชัดที่ไอ้ทองคือน้องวันนากับน้องสุดใจนี่น้องวันนาเป็นผู้ชายน้องสุดใจเป็นผู้หญิง ที่นี่เมื่อผู้หญิงกับผู้ชายอยู่แห่งเดียวกันจริงไม่จริงอะ ไม่เลยลาว ที่นี่น้องวันนาก็ได้รู้จักกับน้องสุดใจจริงไม่จริงอะ ที่นี่น้องสุดใจก็รู้จักกับน้องวันนาจริงไม่จริงไป แกเข้ามาจริงไม่จริงจริงไม่จริง ไอ้แกวะ ไอ้เรื่องเก่านี่จีลาโอ้ลาไอ้มันจีได้เรากูเป็นผู้รักผู้ใหญ่ ต้องพูดใหญ่พูดน้ำชัดเจนจะมาดูที เออโทกแหละแก ที่นี่อยู่ที่กันรู้ที่เดียว อยู่ที่ก็ต้องเข้าเชยกันไว้ ในท่านาแค่อยู่ที่ก็เป็นเจ้าอาวาส เป็นชมพานอยู่แต่นี่จะมาดูที่ อ่า ที่นี่ในเมื่อน้องวันนามาอยู่ที่วัดนี้แล้วปีงป้านไปแล้วจะมา โอ้เออโทก ที่นี่น้องวันนากับน้องชุดใจมันก็ได้รู้จักกันจะมา อ๋อเออโทกแล้วได้รู้จักกันที่นี่เด็กช่องคนนี้เมื่อรู้จักกันแล้วมันก็ชิดชนิดชานมกันจริงมาอยู่ที่ชามา เออโทก ที่นี่ อยู่ที่ก็เป็นเจ้าของวัดจะมา ที่นี่พ่อมก็เป็นเด็กวัดของอยู่ที่จะมา ที่นี่เมื่อช่องคนนี้เขารู้จักกันจะมา เมื่อยกยักกันแล้วน้องวันนากับน้องสุดใจก็จะมา ไอ้ร้อยลาว แกนู้จริงไม่จริงไอ้นู้บริชอบอย่างไอ้นี่ก็มาฉายไม้ฉายไม้ไม่จ่ายป้อมในจ้านาเป็นคนใหญ่อยู่ในวัด อายุหกสิบปีแล้ว ที่นี่เมื่อเด็กช่องคนมันรู้จักกันที่นี่เมื่อมันรู้จักกันมันกินข้าวแห้งเลี้ยวกันจะมาอยู่ที่ ที่นี่เมื่อเด็กช่องคนรู้จักกันแล้วจะมา ถึงรู้ชี้ก็เป็นรู้ชี้เป็นอาจารย์จะมา ที่นี่พ่อมก็เป็นทหารองครักษ์จะมาถึงที่นี่จะมาอยู่ที่ถึงน้องวนาก็จะมาถึงน้องชุดเจก็จะมาอยู่ที่ไป ไอ้แล้วก็เท้าแต่ชายไม้ชายไม้ คือมันปนีนี่อยู่ที่ พันพึ่งได้มึงแรงเหล่าเจงไงทะเลงก็กูตัดทิ้งเฉยเหรอ ตายเป็นตายอะกูด้านนี้กูไม่ยอมแล้ว คือน้องวันนากับน้องชุดใจนี่มันรักกันนั่นอยู่ที่โอ้ วายวันนากับชุดใจมันรักกันเลยลูกเออ อ๋อคิดวัดเดียวมันจำเป็นต้องรักกันเลยลูกคิดวัดเดียวมันจำเป็นต้องรักกันเลย ไม่ใช่พันนั่นนี่อยู่ที่แล้วพันพื้นเรา น้องวันนานั้นใจน้องชุดเฉยอันยิ่ง ที่นี่มาเด็กช่องคนนี้มันรักกันแล้ว คือเด็กช่องคนนี้มัน มันจิต ไอ้กูต้อยนาแกอยู่ที่เนี้ย แล้วใช่มาต้อยกูตับเรือไม่มีอยู่อย่างนี้เดียวเลย คือมันพันนี้นี่อยู่ที่มันพันเรือ <coughs> น้องวันนา กับน้องชุดเฉยมันโยว่าเดียวกันแล้วถึงน้องวันนากับชุดเฉยกันมันจีเอากันแล้ว จีเอาเลยเหรอ เอาหนังสือเอาหนังชื่อ อยู่ที่นี่เดี๋ยวมันกูต้อยข้างคาดจะนี้ เฉยกับลาโมปันนี้อ่ะตอนนั้น ว่าน้องชุดเฉยกับน้องวันนานั้นก็จิต นอนกุดเดียวกันแล้ว เอาแล้ววัดกูมีกุดเดียวนั่นแหละมันอีนอนขี้กุด เดี๋ยวผมมือมือกับกูนักอยู่ที่เนี้ย กูต้อยกลางคาดจะกูควร ยังกุดลังเดียวทำปีนอนกุดใน คือน้องวันนากับน้องชุดเฉยอันเขาจิต เขาจิต ไม่กูต้อยเปรี้ยกันเลยกับกู ต้อยกลางฮักเลยกับกูต้อยกูหลอกเล่ถ้าถ้ากูไปแทงไอ้ครูไปแทงกูก็กูยิงม่อมมาเลยปลาเออ ง่ายอืดเลย คือน้องชุดใจกับน้องวันนานเขาจิต เขา เขาจิต เดี๋ยวกู เปรี้ยเขาจริงเลยครับกูอมบายโย กูต้อยนักเลย กู คือน้องชุดใจกับน้องวันนามันจิต มันจิต ก็จิตย้วยกันแล้วนี่ดูที่ อีย้วยย้วยเลยก็จีย้วยกันในเพชรนั่น ก็จีย้วยกันในเพชร เพชรแกน้อยลูกถ้าทำแว่นมันราคาไล่ตัง เมื่อเมื่อกูต้อยคว่ำไม่จริงอะครับกู เพี่ยกล้าไล่ตังชาร์จโบจริงเนี่ยวัวขังนี่ อมเปรตวัวขังกับกู คือน้องชุดใจกับน้องวันนาเขาจะเป็นพ่อเมียกันแล้ว โอ้ ว่าน้องวันเอ่อวันนากับชุดใจมีเป็นพวกเมียกันแล้ว เออ มันรักกัน มันอีเป็นพวกเป็นเมียกันแล้วจนว่าเพื่อ แล้วคุยว่าเลยมันนะคงเต็มที่กันอยู่ที่นี่ จัดโวไม่เข้าไหนนี่โอ้ว่ามึงกับวันนารักกันเลยลูกสุดใจ
ค่ะท่านอาจารย์ ประทานโทษอาจารย์ค่ะ เอ้ยหนูขอโทษ ประธานท่านอาจารย์ค่ะหนูขอโทษอาจารย์อย่าโกรธพระหนูก็รักยาย ไงอาจารย์เหรอ ลูกจะจากไม่ได้เลย จะพาพี่คนนี้เขาก็รักหนูนะอาจารย์นะ และเราจะอยู่รวมชีวา เอ้ยนะเจ้าตาย ถ้าไม่ตาใจก็ให้อภัยกับสามเชย อาจารย์ให้ลูกจะเล่าไงพอพอเข้าใจ
โอ้ปนันนะลูก
ค่ะ
มึงกับวันนานี่มันรักกันนะ
ค่ะ หนูก็รักพี่วนาพี่วนะก็รักลูกค่ะ
เออแล้ววันนา
ค่ะ
ครับท่านอาจารย์ ในเมื่อสุดใจรักมึง แล้วมึงอะรักสุดใจจริงไหมลูกวันนาผมก็รักจริงครับท่านอาจารย์โอ้เออ ไอ้สุดใจนี่มึงตกลงกันว่าเป็นลูกศิษย์ของกู แล้วกูเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วกูก็รักมันมา แต่เมื่อมึงมารักเขาอีกคนหนึ่งกูก็ไม่เตะตำปลือหรอกเออกูจะเป็นตรงไงมึงเจ้าแกตัวเองเอาไม่ได้นี่ถึงเอาได้ก็กูเอาไหม ไม่แน่ไม่เคยขอกเองนี่ เว้ยไอ้ต้มจีคั่วก็ทำเองคั่วเองแล้วกูว่าได้เปรตไหม ถ้าพบกับฤาษีนี่กูว่าไม่ทันถึงชั้นเกื้อน <laughs> ริมทางไงเชียวไอ้ไรหรอ กูใจประกาศโต มาแน่ไม่แรงว่าประกาศโตได้ <laughs> รู้ที่เจ้าแหล่ดีอะจองนะใช่แกแกไม่ชึกกันใช่ได้มั้ง ใช่ไรแกที่รู้ที่แกไม่ชึก ใช่ตัน โตลังวัดตนหนึ่ง แล้วเรื่องไรกับโตแกไม่ชึกอ่ะรู้ที่ถ้าชึกแกเสียได้ตอน ใช่แกแกไม่ชึกแกเสียได้โต แกเสียได้เลยเสียได้โตไอ้ถ้าแกไม่เสียได้โตแกชึกแล้วเสียได้โตไม่เสียได้โตก็มึงลองเอาไหมมึงว่านอนแลกับกูสักคืนนะ แล้วมึงก็ได้รู้แล้วว่ากูเสียได้โตไม่เสียได้โต พูดมากมากกูหลักเก่งจะอยู่ที่นี่ ที่นี่ทุกใจเออ มึงก็อยู่กับกูกับมานาน ที่นี่เมื่อองค์ชายรักกับมึงกับองค์ชายถ้ามึงรักสุดใจจริงก็มึงต้องจัดการให้ผู้รักผู้ใหญ่มาสู่ขอ จะไปสู่ขอกับใครที่ไหนเลยครับท่านอาจารย์มาสู่ขอกับกูนี่แหละ แล้วก็จัดการแต่งงานเรียงชาติเรียงม่อน
ใช่เรียงศาสตร์เรียงหมอนที่ไหนเหรอคะ ท่านอาจารย์
การในวัดกูนี่แหละกูติดโรนอนกันนั่นแหละปะ เปิดมันอยู่เลยได้รู้ที่ พระครูกาเด่น ไอ้อยู่ที่อินรู้ที่อินแหมมือ เฮ้ยกันดูที่นี่น่ากินนะ อีเปิดมันรูดแล้ว มึงก็จัดการผ่าผู้รักผู้ใหญ่มาทูข้อได้ลูกนะวันนะครับท่านอาจารย์คือวันนี้ผมจะขอนมัสการลาท่านอาจารย์กลับไปสู่บ้านเมืองครับอ๋อมึงไปลูก แล้วมึงจัดการยกโวโชความมาสู่ข้อสุดใจแล้วก็จะได้แต่งงานเป็นลักเป็นแรงแล้วมึงก็จะได้กลับไปครองนครไผ่ซาลีลูกนะครับท่านอาจารย์ ถ้าเช่นนั้น ลูกขอนมัสการลาท่านอาจารย์ก่อนนะ ครับท่านอาจารย์ ไม่เกินสามเดือนผมจะนำขันหมากยกวอช่อคว้ามาสู่ขอสุดใจต่อท่านอาจารย์ครับอืมไปลูกโชคดีลูกนะครับลาก่อนครับท่านอาจารย์
อาจารย์คะ
ใส่ลาลูกสุดใจ
หนูขออนุญาตไปส่งพี่วรรณาได้ไหมคะ
ได้แต่มึงอย่าไปนานแรง
อาจารย์จะให้สุดใจไปเท่าไหร่เลยคะ
วันหนึ่งพ่อไม่ลูก
ไม่พอก็ขออีกนิด
สองวัน
ไม่พอค่ะ
สามวัน
ไม่พอก็ขออีกนิด
ยี่สิบวัน
ไม่พอค่ะขออีกสักนิด
ยี่สิบแปดวัน
ไม่พอค่ะขออีกนิด
ให้ไปตั้งเดือนแต่อยู่ที่ไม่ผักทอนเอ้า เรือต้นปลื้อ ไปตลก กูก็ไม่หว่านะ
ค่ะ พระอาจารย์นวลรับกับมาปะไก ยังสุดท้ายกนงตามมาส่งน้องใจ ไปก็ไปน้องไม่ว่า ยอดที่ว่าจะขอฟัง และไปก็ไปน้องไม่ว่ายอดที่ว่าจะขอสั่ง และพี่ไปข้างหน้าอย่าลืมหลัง น้องจะสั่งส่งฟรี จะยอดซอยแต่จะคว้าคอยแต่คนดี และถ้าคุณพี่ไม่กลับมา ดวงสุดาระทอง พี่วันนาค่ะ
จากสุดใจ
พี่ไปสามเดือน พี่กลับมาสู่ขอสุดใจแน่นะคะ
แน่นอนจ้ะ สุดใจ
พี่ไปหน้าพี่อย่าลืมหลัง
ไม่มีทางหรอกจ้ะ
พี่อย่าไปมีผู้หญิงอื่นนะคะพี่วันนะ
โอ้สุดใจเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ พี่รัก เป็นผู้หญิงรักแรกและเป็นคนสุดท้ายสำหรับพี่จ้ะสุดใจ
อืมปากหวานเนี่ย
ไม่ได้ปากหวานพี่พูดเรื่องจริงจ้ะ
และก่อนที่พี่จะไปเนี่ย พี่วันนะมีอะไรที่จะเป็นสักขีพยานรัก ที่จะเป็นรอยจารึกให้สุดใจคิดถึงพี่ตลอดเวลาล่ะ
พี่ก็ไม่มีอะไรหรอกเธอนอกจากรถจุบ
ไม่ จะทำได้เหรอ แก้วยืนดูอยู่นน
ยื่นแรกกำใจอยู่เหลืองไรกูทำใจก็กอดกันนะข้าครับ ไอ้ปรัดโบกับกูใจอยู่เหลืองกูไม่จะกูคนอยู่เหลืองนี่ ใจก็ทำไรกัน ทอง ทองครับ รู้แล้วรู้ฟังเราคนเยอะๆแก้ว แก้ว เขาบอกว่าไปทางโน้น <laughs> ไม่อยู่เหลืองกูนึกว่ามาทางนี้นู่น
พี่วรรณะค่ะ
จ้ะ
พี่จะไม่ลืมสุดใจแน่นะคะพี่วรรณะ
พี่จะไม่ลืมเธอแน่ สามเดือนเธอคอยพี่ได้เลย พี่จะมาสู่ขอเธอ ไปแต่งงาน ที่นครไผ่สาลี เธอจะได้เป็นมเหสีของพี่พี่จะได้สถาปนาตัวขึ้นเป็นองค์พระราชาชะน้อง
ค่ะ สุดใจจะคอยพี่อยู่อาวาสพระฤาษี นะคะพี่วรรณะ
จ้ะเธอคอยได้เลย นะ วันนะ คนนี้จะรักแต่สุดใจคนเดียวเท่านั้นสุดใจจ๋า
ค่ะ อุ้ยพี่วรรณะอย่าค่ะ อย่าค่ะไม่เอาอ่ะ อย่านะคะพี่วรรณะ
อืมสุดใจสุด สุดที่รักของพี่อืมพี่ขอหอมหน่อยนะอืมอืม
อุ้ยพี่วรรณะอย่าค่ะ อย่าไม่เอาค่ะ อย่า
รักพี่คนเดียวนะจ๊ะสุดใจคอยพี่นะน้อง
ค่ะ
อืมเต่งตึงน่ารักจริงๆผู้หญิงคนนี้
ไม่เอาค่ะพี่วรรณะอย่าค่ะอย่าอย่าค่ะ
ใคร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 ยิงกูใครใครใครหยัดมันใครยิงกูอย่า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 เจ้าทองชิปกูนี่ชูดกาตามึง จัดหมายมึงยื่นเพื่อนชิปชูดกาตาเพื่อน
แล้วโอกาสนี้นะ แต่วีมอบร่างกาย ให้โมใจนะก็กอดยอดชีวา แล้วก็ปีกาข้างหนึ่งอย่างนางสังวน และน้องจะมาไม่พี่ใจ แต่ยังมอบไม่ได้เลยนะ สัตว์องใจคอยปราจากสุดา ยังควันตาจะมากลับมาวัดนุจนาเท้าใจ ในคืนนั้นตลอดจะนอนไม่หลับ ต้องทุกตับไปถึงผู้ใจ และเพื่อนยิ่งงอ น้องจะรับไม่ไหว และต้องกอดหมอนนอนเช้าในความทุกข์ใจ เมื่อไรองค์ใจกา ที่คุณจะมาซาโล น้องคิดจิตขึ้นมาว่าอยากจะตามผัวนะเพื่อนนะ แต่น้องซากลัวจะเสียก็ก็ กลัวเพื่อนบ้านจะหลอก ยอดซอยอย่างว่าคอยกูมาเราตั้งไว้ที่ซาโลนะน้อง คอยตาโยกี และตั้งไว้ที่ซาโล ตาโยกี